ท่านเป็นคนหนึ่งหรือบอที่บ่คอยมักอ่านหนังสือแต่ยังหูเรื่องราวในเนื้อหาโทรศัพท์ iPhone ของท่านสวยท่านใดก่อนจะไปรับซมคลิปนี้ฝากกดติดตามกดใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเหาเฮ็ดคลิปต่อไปท่านหูหรือบ่ว่าโทรศัพท์ iPhone ของท่านสามารถอ่านหนังสืออ่านข่าวอ่านนิทานและเรื่องราวต,ต่างๆให้ท่านฟังได้ถ้ายัางเข้ามาเฮ็ดตามคลิปนี้เลยเนาะเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วเลือก ช่วยการเข้าถึงการอ่านเนื้อหาแล้วเปิดตัวนี้การอ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกเขาสามารถปรับการอ่านออกเสียงไวซาท่านได้ยังให้อ่านซากัะเรือนมาเบนนี้เนาะเบองเต่านี่นะยังอ่านไวกรเลือกไปเบื่องกระต่ายนะแต่นี่นี่ข้าพเจ้าจะเอา การอ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกจะอ่านเนื้อหาที่เลือกการอ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกจะอ่านเนื้อหาที่เลือกกดออกไปเลือกข่าวหรือนิทานที่ต้องการจะให้อ่านเนาะกดจึงกดข้างเนาะกดจึงไว้แล้วเลื่อนเลื่อนคุมเอาตัวที่เขาต้องการจะให้อ่านหลังจากนั้นปล่อยแล้วเขาจะเห็นแถบตัวนี้เด้งขึ้นมาเนาะให้ ถ้าบาเห็นการอ่านออกเสียงให้กดยูซับลูกศรนี่นะลูกศรแล้วเลือกตัวนี้อ่านออกเสียงมีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นที่ชื่นชมในหมู่เพื่อนกินว่าเป็นคนมือเติบเขาใช้ใจ่ายเงินทองที่ได้มาอย่างสิ้นเปลืองเพื่อรักษาหน้าตาชื่อเสียง จนจะจะวันหนึ่งต้นฤดูนะเขาก็พบว่าตนเองไม่เหลือเงินแม้แต่แดงเดียวรวมถึงไม่มีรับสินอื่นใดเว้นแต่เสื้อผ้า,จะจะาที่เขาสวมใส่อยู่เขาต้องออกไปหาเพื่อนเจ้าสำหรับ คลิปนี้มาวอนนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พูดคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ